พรานอยากเล่า คุณขอฟัง อัลฟอนโซ่ เดวี่ ดาวเตะวัย สิบเก้า ปีที่สามารถก้าวมายึดตำแหน่งตัวจริงในทีมบาเยิร์นมิวนิก พร้อมกับการพัฒนาการเล่นของตัวเองอย่างก้าวกระโดด จนประสบความสำเร็จแน่นอนว่านี่คือดาวรุ่งพุ่งแรงที่ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมาก และถูกคาดหมายกันว่าจะก้าวไปเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคต เราไปดูการเจริญเติบโต รวมไปถึงเส้นทางชีวิตของเขากัน บทสัมภาษณ์ที่เขาให้ไว้กับเว็บไซต์อย่าง The Player Tribune คุณอาจได้อ่านบางอย่างเกี่ยวกับผมตลอดช่วง สาม ปีที่ผ่านมา อาทิตอนผมอายุ สิบห้า กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์อันดับสองที่ได้เล่นในศึกเมเจอร์ลีก ตอนอายุ สิบเจ็ด ปีได้ย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิก ก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในศึกเมเจอร์ลีกที่ประเทศแคนาดา ตอนเริ่มเล่นฟุตบอลอัลฟอนโซ เดวี่เข้าร่วมทีมแวนคูเวอร์ไวท์แคป แต่กว่าจะได้เข้าเป็นนักฟุตบอลทีมนี้เขาต้องทดสอบฝีเท้าถึง สาม ครั้ง กว่าจะได้เข้าร่วมทีมรุ่นอายุต่ำกว่า สิบหก ปีสำเร็จ และเขาก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นเป็นลำดับ กระนั้นการเล่นฟุตบอลไม่ใช่เรื่องง่าย การเติบโตที่เร็วมากๆอาจทำให้คุณปรับตัวแทบไม่ทัน ไม่มีความแข็งแกร่ง ความรวดเร็วและผมเริ่มกังวลว่าจะสามารถเล่นฟุตบอลต่อไปได้หรือไม่ การปรับตัวไม่มีอะไรที่ง่ายเลยจริงๆ แต่ผมมีความฝันของผมว่าจะเป็นผู้เล่นระดับมืออาชีพในยุโรปให้ได้ มันอาจจะยากมากๆก็ตามที ย้อนกลับไปตอนหกขวบ เมื่อผมไปถึงแคนาดา หิมะที่นั่นทำให้ผมตกใจมากๆ ผมเกิดในค่ายผู้ลี้ภัยในกานา ครอบครัวของเรามีถิ่นฐานอยู่ที่ไลบีเรีย และเราอพยพมาแคนาดา จำได้ว่าผมตื่นขึ้นมาวันหนึ่ง เห็นหิมะอยู่ข้างนอก ผมคิดในใจว่านี่มันอะไรกันเนี่ย ผมไม่ชอบความหนาว ฤดูหนาวที่แคนาดาเป็นอะไรที่ผมไม่คุ้นเคยเลย แต่สิ่งที่มัดใจผมได้ที่แคนาดาคือกีฬาฟุตบอล ฮอกกี้เป็นกีฬาที่นิยมมากๆในแคนาดา ผมก็แค่พาตัวเองทำตามกีฬานิยมไม่ว่าจะทดสอบกีฬาฮอกกี้บนน้ำแข็งแน่นอน ผมจะสอบมันไม่ผ่านแน่นอนครับ ตอนนั้นคุณพ่อของผมเล่นฟุตบอลระดับทีมสมัครเล่นในเอ็ดบอนตัน ผมจะคอยดูทีวีกับพ่อ ทีมเชลซีในพรีเมียร์ลีก ผมเติบโตมากับนักเตะอย่างดิดิเย่ ดร็อกบา และมิคาเอล เอเชียง มันเป็นทีมที่ผมติดตามเชียร์มาตั้งแต่เด็กๆ และดูกับพ่อตลอด ผมฝัน วาดภาพของตัวเองกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ในลีกยุโรป จินตนาการการยิงประตูและฉลองร่วมกับแฟนบอล มันคงสุดยอดมากๆ ผมชอบกีฬาฟุตบอลตั้งแต่ตอนเด็กๆ และอยากก้าวย่างพาตัวเองไปให้พบ กับความประสบความสำเร็จ กับกีฬาที่ผมหลงไหล มันอยู่กับผมมาเสมอ คุณเชื่อหรือไม่ ผมมักพลาดการซ้อมอยู่เสมอ เพราะว่าผมมีหน้าที่ควบคู่ไปด้วยกันนั่นก็คือ การเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ระหว่างที่กำลังมีความสุขกับการได้เล่นเมเจอร์ลีก และเป็นผู้เล่นระดับแถวหน้าทั้งที่วัยเขาอยู่ในวัยทีนเอจ เดวี่ก็ได้รับโทรศัพท์ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบแปด ปลายสายบอกว่าให้เขาเข้ามาที่ออฟฟิศสโมสร บาเยิร์นมิวนิก ต้องการคุยกับคุณ พระเจ้า เดวี่กล่าว ไม่รู้จะบอกว่ากลัวหรือตื่นเต้นดี แม้จะสั่นแต่ก็เป็นการสั่นสู้ นั่นคือความรู้สึกของเดวี่ บาเยิร์นตัดสินใจซื้อเขาด้วยค่าตัว สิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโร เข้า ร่วมทัพเสือใต้ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า อัลฟอนโซเป็นผู้เล่นที่มหัศจรรย์ เขาจะไปเยอรมันในฐานะ ประเทศแคนาดา เขาจะทำให้ โลกตะลึงได้แน่นอน จอห์นเฮิร์ตแมนกุนซือทีมชาติแคนาดากล่าว เดวี่ได้เริ่มเล่นชุดบีก่อน แต่เขาก็มีอุปสรรคเพียบเพราะทีมมีผู้เล่นระดับโลก ทั้งนั้นในตำแหน่งปีกซ้ายที่เขาถนัด แบ็กซ้ายเป็นตำแหน่งที่ว่างอยู่เนื่องจากตัวจริงได้รับบาดเจ็บ เดวี่ก็เสียบตำแหน่งนั้นปลายปี สองพันสิบเก้า และไม่เสียตัวจริงให้ใครอีกเลย เดิมทีเขาถูก เซ็นสัญญามาเล่นในตำแหน่งปีก จนตอนนี้เขาเป็นประกายกลายเป็นผู้เล่นแบ็กซ้ายระดับแนวหน้าของโลก และของยุโรปไปแล้ว จากเด็กน้อยผู้ลี้ภัยในสงครามในลิเบีย ก้าวตามฝันและมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองอย่างตั้งใจ ทำมันหนักจนก้าวขึ้นมาเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงในทีมบาเยิร์นมิวนิก และประสบความสำเร็จ คว้าถ้วยแชมป์อย่างแชมป์บุนเดสลีกา ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า ยี่สิบ และแชมป์ เด เอฟ เบ โพคา ภายในประเทศ ด้วยอายุ สิบเก้า ปี ได้สำเร็จ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับฟัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ทั้งสองช่องทาง แฟนเพจ Facebook และ YouTube ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป วันนี้พรานหงส์ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ